ตอนนี้ก็มาถึงเวลาเรามาไล่น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์ครับ เบรกหน้าเบรกหลังแล้วก็คลัตช์นะครับคันนี้ก็ สภาพมาค่อนข้างแย่ไม่มีน้ำมันมาเลยครับไม่มีมาเลยจริงๆไม่ว่าจะปั๊มคลัตช์ปั๊มเบรกบนหน้าหลังไม่มีมาเลย อ่ะมาลุยกันครับ เดี๋ยววันนี้มาทำการไล่น้ำมัน น้ำมันเบรกหน้าหลังน้ำมันคลัตช์นะครับผมจะใช้ตัวนี้ นะครับ ใช้ดอทสี่นะครับใช้ดอทสี่ เล่นหนึ่งลิตรเลยเพราะว่าคันนี้หนักมากนะครับทุกทุกอย่างเลย เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีภาพให้ดูนะครับ ปั๊มปั๊มบนปั๊มคลัตช์ปั๊มเบรก ปั๊มเบรกล่าง ไม่มีน้ำมันเลยครับ ไม่มีน้ำมันเลยแล้วก็ ปั๊มกระทุ้งเบรกหลังก็คือตัวตัวตัวนั้น ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่ผมยังไม่ได้ดูปั๊มหลังนะ ปั๊มหน้าก็ยังไม่ได้ดูนี่ผมเดี๋ยวผมจะทำคลัตช์ก่อน นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวไป ไล่น้ำมัน
ครับก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ การไล่น้ำมันคลัตช์พอดีโทรศัพท์ผมมีปัญหาเมมเต็มเดี๋ยวสงสัยต้องถึงเวลาต้องได้เปลี่ยนเป็น หนึ่งเทราไบต์แล้วอ่าโอเคก็มาถึง การไล่ น้ำมันเบรกหน้ามาเช็คผ้าเบรกก่อนผ้าเบรกไม่เหลือเลยครับผ้าเบรกหน้านี้ไม่เหลือเลย นะครับก็ต้องถามเจ้าของเขาก่อนว่าจะเปลี่ยนไหม อ่าแต่ไหนๆผมคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ควรเปลี่ยนดีกว่านะครับแล้วก็มาถึงเบรกหลังผ้าเบรกหลังผมดูแล้วหนาหนาอยู่ครับยังหนาเหมือนกับ แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับเบรกหลัง ก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้ครับเพราะว่าสายเบรกมันตัน มาเช็คอีกทีแล้วนี่ เมื่อวานไล่กันเต็มที่เลยนะครับ นี่ครับสภาพผ้าเบรกหน้าดูฮะดูความหนา เหลือไม่ถึง ไม่ถึงสามมิลไม่เกินอ่ะนะครับในสภาพการใช้งานผ่านศึกมาค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้มานี่ อาการแย่ๆทั้งนั้นเลยนะ อันนี้คือผ้าเบรกใหม่ครับดูความหนาของผ้าเบรกใหม่นะผมว่ามีสี่มิลนู่นนะฮะมี สี่ห้า มิลนู่นแหละ นะครับเนื้อผ้าเบรกอย่างดีครับ ที่ผม นำเข้ามาขายนะฮะผ้าเบรกอย่างดีนะครับตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วกับตัวคาลิเปอร์ นะครับโอเคเดี๋ยวก็มามาไล่ เริ่มไล่เบรกก็มาได้ถ่ายตรงที่เป็นเบรกหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็น น้ำมัน กระปุกน้ำมันเป็นกระปุกน้ำมันของรถเล็กนะครับก็ติดมากับตัวรถนะครับติดมากับตัวรถ ก็มาไล่กันไปไปครับเดี๋ยวมาชมกันคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวฝากติดตามกันต่อนะครับผมเดี๋ยวนี้ Facebook ไม่สามารถลงคลิปยาวๆได้มาก และบางครั้งผมลงคลิปยาวเกินไปกลัวว่าพี่น้องจะเบื่อซะก่อนนะครับ ก็ ลองทำคลิปสั้นๆ ดูไม่เกิน สาม นาทีหรือ สาม นาทีนิดหน่อยนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ